เห็นไหม LED พวกนี้เปิดปุ๊บจะติดปั๊บ นี่ฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปที่มี ballast มี starter นะครับจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED แบบนี้เห็นไหม LED มาครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ด้วยกัน นี่วันนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้ครับเห็นไหมนี่ เห็นไหมวันนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้ นะนี่ จาก หลอดฟลูออเรสเซนต์แบบนี้นะครับนี่ฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปที่มี ballast มี starter นะครับจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED แบบนี้เห็นไหม LED LED หลอด LED ตัวนี้มาเฉพาะหลอดนะเห็นไหมครับนี่เขาบอกว่า ใช้ได้ทั้งกับไฟเข้า1ทางและ2ทาง แบบนี้ มันเป็นของแบรนด์นี้แล้วกันนะดูวงจรมันนะ ดูตัววงจรนะครับนี่ ดูตัววงจร เขาบอกว่าตัวเนี้ย มีวงจรป้องกันไฟกระชาก นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใส่แทนตัวนี้นะครับนี่จะเอามาใส่แทนตัวนี้เลยใส่แทนหลอดของตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลอดตัวเนี้ยเห็นไหมนี่หน้าตาหลอดเป็นแบบนี้ หน้าตาหลอดเป็นแบบนี้ อันนี้คือซื้อมาเฉพาะหลอดนะครับซื้อมาเฉพาะหลอดเดี๋ยวไปดูแบบที่ มันมาทั้งแบบนี้ดีกว่ามันมี2แบบเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนถ้าแบบมาทั้งแถบมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ คือตัวเนี้ยผมซื้อมาทั้งรางแล้วก็หลอด นะครับซื้อมาทั้งรางแล้วก็หลอดเดี๋ยวเปิดไฟดูปั๊บ เห็นไหม หลอดไฟ LED พวกนี้เปิดปุ๊บจะติดปั๊บ นี่ ไปดูตัวหน้าตาหลอดมันครับนี่เห็นไหม ตัวนี้9วัตต์ นะนี่ตัวนี้ซื้อมาพร้อมรางนะครับจะเป็นแบบนี้ นะถ้าซื้อมาเฉพาะหลอด ถ้าซื้อมาเฉพาะหลอดเดี๋ยวปิดไฟก่อน ถ้าซื้อมาเฉพาะหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับขั้วเหมือนกัน นะไฮไลท์ของเราก็คือเราจะมาเปลี่ยนหลอดตัวนี้ครับแทนกับหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบนี้เลยนะครับต้องทำอะไรบ้างนะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับในการ เอาหลอดตัวนี้ไปแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์ นะนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ขั้นตอนแรกนะ ขั้นตอนแรกต้องถอดตัวนี้ออกครับนี่ starter เห็นไหม starter ทุกหลอดของฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันจะมี starter อยู่แบบนี้ให้ถอด starter ตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ถอดหลอดตัวนี้ออกเห็นไหมครับเดี๋ยวเราเอา starter ออกก่อนตัวนี้ starter ออกก่อนปึ๊บนี่ หน้าตา starter มันเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม นี่หน้าตา starter มันเป็นตัวนี้ตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะแล้วก็ถอด ไฟตัวเดิมออกได้เลย ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่มากับหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบนี้ ใส่เข้าไปได้เลย แม่บ้านพ่อบ้านดูนะทำง่ายมากครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับย้ำตัวนี้ว่าไม่ต้องเปลี่ยน ปึ๊บ ใส่เข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปเปิดไฟเลย นี่เห็นไหมหลอดแบบนี้เนี่ยมันจะติดเลย ปิดปุ๊บเห็นไหมดับ เปิดปุ๊บออกเลยไม่มีกระพริบเพราะว่าเราไม่ใช้สตาร์เตอร์แล้วนะครับตัวนี้ โอเคผมพบใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไปสาธิตอะไร จะไปทดลองอะไร จะไปรีวิวอะไรอะไรฟังไม่นานกันต่อไปสำหรับวันนี้การเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์ เป็นหลอดแบบ LED นะตามยุคตามสมัย มีเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย